มีการย้ายแบบฟ้าผ่าครับจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับมีการเปิดเผยว่า ตามความเห็นชอบนะครับที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาเสนอขอการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทผู้บริหารระดับสูงเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนนโยบายรวมถึงการบริหารราชการของกระทรวงยุติธรรมเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องครับโดยตำแหน่งที่น่าสนใจที่มีการย้ายแบบฟ้าผ่านั่นก็คือ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหโกมลครับซึ่งท่านเนี่ยก่อนหน้านี้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะครับโดยหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าณขณะนี้เนี่ย รายงานก็คือให้โยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งของรองปลัดกระทรวงยุติธรรมครับซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากประเด็นของการทำคดีที่ล่าช้าจากเรื่องของการปราบปรามหมูเถื่อน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางท่านนายกรัฐมนตรีเคยมีการเรียกไปหารือนะครับที่สนามบินแล้วก็เกิดภาพดังกล่าวเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่นานนี้ก็วันนี้เลยมีการโยกย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ ครับจากตำแหน่งอธิบดีเนี่ยย้ายไปนั่งเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมครับ